สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งนะคะ ในช่อง พาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ อันนี้ กิจกรรมวันนี้งานอีเวนต์วันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บ่าวขวัญเราอยู่หมองใดเนาะ นี่ เรารอดูนะคะว่ามีเชือกไหนมาบ้างนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้า โอ้โห บ้านหมูดาวนะคะ อยู่หน้าบ้านหมูดาว โอ้ช้างของแท้เลย โอ้เอาพี่ขวัญหายไปไหนทำไมได้หมูดาวมาเป็นพระเอกก่อนทีนี้ โอ้
ขวัญอยู่ข้างหลังมั้ง
เขาเขี่ยพี่ขวัญทิ้งเลย ตอนนี้คลิปนี้คลิปแรกนั้นพี่ขวัญนำหน้านะคะแม่ คลิปนี้หมูดาวโอ้น่าเขาน่าจะเรียงลำดับความสูงมานะนี่ โน่นโอ้โหหมูดาวเชือกแรกเลยค่ะ มาอย่างหล่อเลยโอ้โห พี่ขวัญนู่นอยู่ตรงกลางค่ะไอ้เกื้อลบมายี่ โอ้ หมูดาว สวัสดีครับเย่เย่กวักกวักกวักน้องเนปี้ อรไทยนะคะ
เฮ็ดคือกี่ขั้น
โอ้พี่ขวัญมาแล้วครับเอ้ยเอา แสดงครับ <laughs> แล้วไปนี่
รู้แล้วขอเป็นผู้กำกับเนาะ
อ้าว <laughs> จากแล้วเป็นตะยางมานี่ผู้ใดเป็นผู้กำกับหรอบัดที่นี่ นี่น้องอุ้มบุญกับพระเอกนน หนุ่มญี่ปุ่น หน้าตาหล่อเหลาเลย ไปแล้วแม่นิโคนะคะเชือกสุดท้าย
เฮ้ยกี่ช้างให้ได้เร็ว
ปึ๊บ
เขาบอกกลับบ้านได้เลยดาวตีโค้งมากลับบ้านลูก
ฮะ <laughs>
เขาบอกว่ากลับบ้านได้เลย
เขาบอกว่าแยกแถวกลับบ้านได้เลยนะคะ แยกแถวกลับบ้านดาวต้องกลับนะครับดาวโอ้โหบ้านอยู่คนละทางกับเขา <laughs> มาสิอันนั้นเป็นตำหัวลานอีกนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว โอ้ตอนนี้เป็นจ่าฝูงแล้วครับพี่ขวัญ นำทีมสาวๆนะคะ งานนี้มีสองหนุ่ม มีหนุ่มขวัญรุ่นใหญ่กับ หนุ่มดาวรุ่นเล็กนะคะ นอกนั้นสาวๆทั้งหมดเลย ตอนนี้สาวๆเดินตามพี่ขวัญไปละ โอ้ดูอุ้มสิ ตุตะเลย โอ้โอ้ <laughs> โดรนก็จะตามเก็บภาพนะคะ ตามเก็บภาพ ไม่มีเชือกไหนที่กลัวนะคะเนี่ย ถ้าบางเชือกนี่ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้นี่โอ้โห มีวิ่งแน่ค่ะ สำหรับเชือกที่กลัวนะคะ โดนแบบว่าตามติดเลยค่ะ ฮะ <laughs> โอ้พี่ขวัญเดินไม่รอเราเลยค่ะ โอ้ ไปแล้วอุ้มบุญถึงบ้านแล้วอันนี้แม่ไพรินก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้านใครก็แยกย้าย นี่ วันนี้ ไพรินแม่ของบุญครองนะคะ ส่วนอุ้มเขาก็ เข้าบ้านไปแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็จะถ่ายทำรายการ ต่อที่บ้านอุ้มบุญนะคะ ส่วนพี่ขวัญ กับ สามสาวนี้ก็ไปต่อค่ะยังไม่ถึงบ้าน ไปเรื่อยๆค่ะนี่ อีกสาวหนึ่งแยกเข้าบ้านแล้วไม่รู้ชื่อพังอะไรนะคะ จำชื่อเขาไม่ได้ เข้าบ้านแล้วนะคะก็จะเหลือ น้องอรไทยน้องอรไทยก็จะใกล้จะถึง ซอยบ้านอรไทยแล้วนะคะ ถอยเรื่อยตามครับตามติดภารกิจ ไปแล้วเอาละไทยแยกแล้ว ก็รอด้วย
น้องว่าจะได้
ลอกข่อยซื่อๆนี่ละ
เรื่องในน้ำ
ฮะ
แต่ก็ยังเริ่มยังขาเหี่ยนๆ
มา ลืมคิดพ่อ แม่ ยางมาไกลเราคิดพ่อไหม
เนี่ยดอกเราลบทุนเรา
นี่อรไทย เข้าบ้านแล้วนะคะนูน <laughs> พี่ขวัญก็ มาแวะ ก็ไผ่เหมือนเดิม
ไม่ได้เว้ยครับรอคุณนั่นแหละ
<laughs> เอาแวะทักทายสาวก่อนแวะทักทายสาวก่อน
ฮัลโหล
อีย สาว สาวสาวชื่นสาวชื่น รอตัวเนาะฉันถ่ายคลิปอยู่นี่นะ วันนี้มีแต่สาวสาวรุมร้อมพี่ขวัญบอกโอ้ชื่นใจ
วันนี้ยากมากครับวันนี้
วันนี้ขี่ช้างยากมากใช่ไหม ทำไม
ไปต่อยกันทีก็ต่อยก็ที
โอ้โหก็มีแต่สาวเนาะมีหนุ่มใหญ่เชือกเดียวเนาะในบรรดา ร่วมงานกันเมื่อกี้นะคะ มีแค่ดาวมงคลเนาะที่เป็นช้างผู้เนาะ นอกนั้นสาวล้วนๆเลยนะคะ
ข้าก็บอกว่าอยากได้ช้างงาไม่บอกจะเอางาใหญ่ๆไปให้ดู
งานไหน
งาใหญ่
งานใหญ่ไหนอีก
มันเด้อยู่ในบ้าน
ใครอยากได้
บอกอยากให้ช้างงาดูก่อนเนาะ
<laughs> อ๋อ เขาก็ไม่ได้บอกเนาะ
50 บาทเด้
เออเขาบอกว่าให้พี่ขวัญ ก็เอาพี่ขวัญไป เขาบอกว่าเอางานใหญ่ๆเอาพ่อเสกไปนะ ก็เอาพ่อเสกไปใช่ไหม มีให้เลือกทุกรุ่นนะคะที่ซุ้ม แต่ว่า บางรุ่นก็ออกจากซุ้มไม่ได้ <laughs> ถึงซุ้มแล้วค่ะ ได้เหงื่อได้ออกกำลังกายพอสมควรนะคะ ตากล้องนะคะ ถึงบ้านแล้วพี่ขวัญ นี่ นั่งลง ได้อาบน้ำ ได้เห็นสาวๆ ได้เดินโชว์ตัว
เราไม่แข็งเหรอ
ถ้าเป็นคนเป็นหนุ่มๆถ้าไปเจอสาวๆแบบนี้กลับมานี่เมย์กระชุ่มกระชวยใช่ไหม
กลับมาไปเที่ยวคาราโอเกะเลย
<laughs> กลับมาไปต่อคาราโอเกะเลยใช่ไหม
จ้ะ
เป็นช้างล่ะ
ไปจุอาจุอา ไป
ไปยกขารู้งานมากครับ ครับ ช้างเขาจะรู้งานค่ะเขาจะรู้ ตอนนี้พ่อเสกจ้องมาทางนี้นะครับ ขวัญไปไหนมาลูกทำไมไม่ชวนพ่อไปด้วย ได้ยินว่ามีสาวๆเยอะ
พ่อไม่ต้องไปหรอก
<laughs> พ่อไม่ต้องไปหรอกพ่อแก่แล้วอย่างนี้ใช่ไหม <laughs> ถ้าพี่ขวัญพูดได้
แต่ผมไปน้ำมูกผมไหลเลย
ถ้าพี่ขวัญพูดได้พ่อไม่ต้องไปหรอกพ่อแก่แล้วพ่ออยู่บ้าน
ครับ
ให้ลูกลูกไป
น้ำมูกผมไหลเลยพ่อ
น้ำมูกไหลเลยใช่ไหม <laughs> น้ำมูกควานหรือน้ำมูกช้าง
ลูกช้าง
สำหรับคลิปนี้นะคะถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะอยากจะมา take care ซึ่งกันและกันก็อย่าลืมเข้ามาติดตามในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมทางเพจด้วยนะคะช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับขวัญ
ครับยัง
สวัสดีครับด้วย
ครับฟังครับ
ครับ
ครับยัง
อ้าว มิด ขวัญบอกว่าขอกินก่อนครับอย่าเพิ่งให้ทำงานครับ